เรื่องสั้น บนเส้นทางเจ้าเสด็จ ผมเกิดมาในบ้านหลังเล็กๆ มุงหญ้าคาฝาขัดแตะเก่ากรอบ บ้านที่ไม่มีหนังสือสักเล่ม แต่เรื่องราวของแผ่นดินนี้ถูกจารึกลงในรอยเท้าคนเดินทาง ผ่านเส้นทางสายหนึ่งที่ทอดยาวตัดผ่านหมู่บ้านของผม ถนนเกวียนสายเก่าแก่ที่คนเฒ่าคนแก่เรียกกันว่า ทางเจ้าเสด็จ แม่ใหญ่เคยบอกกับผมตั้งแต่จำความได้ว่า ถนนสายนี้มีปลายทางด้านทิศเหนืออยู่ที่พระธาตุพนม ริมฝั่งแม่น้ำโขง อันเป็นที่ที่ใครๆ ต่างพากันเดินทางไปกราบไหว้อัฐิธาตุทรวงอกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หวังสั่งสมบุญบารมีเพื่อเดินทางสู่เมืองสวรรค์เมื่อสิ้นลมหายใจ และหากมองย้อนกลับไปทางทิศใต้ ถนนสายนี้ทอดผ่านเทือกเขาดงพญาไฟ ลงไปถึงแม่น้ำเจ้าพระยา แหล่งการค้าขาย ความรู้ อำนาจ และการติดต่อกับชาวต่างชาติ เป็นเส้นทางที่เชื่อมโยงโลกเก่าและโลกใหม่เข้าด้วยกัน แม่ใหญ่มักจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับทางเจ้าเสด็จให้ผมฟังทุกคืนก่อนนอน เรื่องที่ยังฝังใจผมที่สุดก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนที่แม่ใหญ่ยังเป็นเด็กเล็กพอจำความได้ ว่าวันหนึ่งมีข่าวแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านว่า มีผู้มีบุญมาโปรด ชาวบ้านแตกตื่นกันมาก หลายคนรีบร้อนออกจากเรือน เพื่อไปรับน้ำมนต์จากผู้มีบุญที่ทุ่งกุลาร้องไห้ บางคนถึงกับขุดหิน ขุดดินกลับบ้าน เพราะเชื่อว่าวันหนึ่งมันจะกลายเป็นทองคำบนฝ่ามือของชาวนา แม่ใหญ่เองก็ตามผู้ใหญ่ไปด้วย ขนก้อนหินกลับมาหลายก้อน ตั้งไว้บนหิ้งพระ หวังว่าสักวันหนึ่ง พวกมันจะเปล่งประกายเหลืองอร่ามตามข่าวลือ แต่ไม่กี่เดือนหลังจากนั้น คนที่เดินทางไปกับผู้มีบุญ ถูกทางการจับตัวไปไต่สวนที่ทุ่งศรีเมือง อุบลราชธานี แล้วก็ไม่มีใครได้กลับมาอีกเลย บางคนลือว่าพวกเขาถูกตัดศีรษะเสียบประจาน บางคนก็ว่าโดนกวาดต้อนไปเป็นเชลย ใช้แรงงานขุดคูสร้างกำแพงเมืองใหม่ ไม่มีวันได้กลับบ้านเกิดอีกตลอดชีวิต เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นเพียงเสียงกระซิบในสายลม ถูกฝังไปพร้อมกับรอยเท้าบนทางเจ้าเสด็จ ผมเติบโตมากับเรื่องราวเหล่านี้ ฝังใจในความเป็นมาของถนนเกวียนสายเก่า หลังจากจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ผมไม่ได้อ่านหนังสืออีกเลยเกือบ 2 ปี กระทั่งวันหนึ่งเมื่อพ่อใหญ่ตาย วันที่ผมบวชเป็นสามเณรเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตาย และเพื่อศึกษาเล่าเรียน ในสมัยที่การศึกษาภาคบังคับ จบลงที่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เท่านั้น หนังสือเล่มแรกที่ผ่านมือผมก็คือหนังสือเจ็ดตำนาน เป็นหนังสือที่เต็มไปด้วยภาษาบาลีบทสวดต่างๆ ผมเริ่มฝึกท่องบทสวด หัดออกเสียงให้ชัดถ้อยชัดคำ โดยเฉพาะบทสวดศพ ซึ่งเป็นหน้าที่สำคัญของสามเณรอย่างผม ไม่นานนักผมก็ได้สวดศพเป็นครั้งแรก และเป็นศพที่ผมจำได้ไม่มีวันลืม นั่นคือศพของชายแปลกหน้าไม่ทราบชื่อ ศพของคนที่ถูกเจ้าหน้าที่ยิงทิ้งบนเส้นทางเจ้าเสด็จ ด้วยข้อหาผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ เขาเป็นใครกัน มาจากไหน ไม่มีใครรู้ ไม่มีญาติพี่น้องมารับศพ ไม่มีเสียงร่ำไห้จากครอบครัว มีเพียงร่างไร้วิญญาณของโจรป่า ที่ได้ชื่อว่าเป็นคอมมิวนิสต์ ที่ถูกยิงทิ้งไว้กลางทาง พวกผู้ใหญ่ค้นย่ามของเขาหวังจะพบหลักฐานสักอย่างเกี่ยวกับตัวเขาเอง แต่สิ่งที่พบกลับเป็นหนังสือเอกสารต่างๆ หนังสือที่สวยงามทั้งนั้น หนังสือที่เขาพกติดตัวมาในย่ามที่เก่าและขาดวิ่น หนังสือที่ไม่มีโอกาสให้ใครได้เปิดอ่านอีกต่อไป ผมมองดูพวกผู้ใหญ่หยิบหนังสือเหล่านั้นออกมากองรวมกัน แล้วจุดไฟเผา แสงไฟลุกโชติช่วง เปลวไฟกลืนกินตัวอักษรที่อาจเป็นความรู้ ความคิด หรือแม้กระทั่งความหวังของใครบางคน ผมหันไปมองใบหน้าของศพที่นอนสงบอยู่บนกองไฟที่จะเตรียมเผา ทหารป่าผู้ไร้ญาติคนนั้นคงไม่อาจร้องขออะไรได้อีกต่อไปแล้ว ตั้งแต่วันนั้นผมจำภาพนั้นไม่ลืม ภาพหนังสือเล่มงามที่มอดไหม้ไปกับสายลม บนเส้นทางเจ้าเสด็จ สายของอดีต ที่กลืนกินความลับของผู้เดินทาง โดยไม่มีวันหวนคืน และเมื่อถึงวันที่ผมต้องออกเดินทางจากหมู่บ้าน ผมเองก็ใช้เส้นทางเจ้าเสด็จนี้เช่นเดียวกัน ผมเดินขึ้นเหนือ ผ่านท้องทุ่ง ผ่านป่ารกดง ผ่านกระแสลมแห่งอดีตที่ยังกรุ่นกลิ่นธูปเทียนจากผู้แสวงบุญ ปลายทางของผมคือริมฝั่งแม่น้ำโขงที่พระธาตุพนม ซึ่งเป็นศูนย์รวมศรัทธาของผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่า จากนั้นผมก็วกกลับไปทางใต้ ผ่านดงพญาเย็น เปลี่ยนชื่อจากดงพญาไฟตามกาลเวลา และไปถึงเมืองใหญ่ริมเจ้าพระยา เมืองแห่งการศึกษาเล่าเรียน เมืองแห่งโอกาส และเมืองแห่งการเปลี่ยนแปลง เส้นทางที่บรรพชนเคยเดินมา ผมก็ก้าวตามมา ทว่าเมื่อวันเวลาหมุนผ่าน ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป ถนนเกวียนกลายเป็นถนนทางลาดยาง การเดินเท้าถูกแทนที่ด้วยรถยนต์ รถไฟ ความเชื่องช้าถูกแทนที่ด้วยความเร่งรีบ เสียงแตรรถดังก้องแทนเสียงเกวียนล้อบดทับผืนดิน แต่ไม่ว่าผมจะเดินทางไปไกลแค่ไหน ในท้ายที่สุด ผมก็ไม่ต่างจากบรรพชนของผม ผมจากบ้านเกิดเมืองนอนมาเพื่อแสวงหาชีวิตที่ดีกว่า แต่สุดท้ายผมก็หายสาบสูญไปจากที่นั่น ผมกลายเป็นเพียงเงาหนึ่งที่จางหายไปในความทรงจำของคนรุ่นหลัง เหมือนผู้ที่ถูกกวาดต้อนไปสร้างกำแพงเมืองหลวง เหมือนคนที่ฝากชีวิตไว้กับทางเจ้าเสด็จ และไม่มีวันได้กลับไปอีกเลย เชลยของความฝัน เชลยของโชคชะตา และเชลยรักของเมืองใหญ่ แต่ไม่ว่าผมจะเป็นใครหรือเดินไปไกลแค่ไหน เส้นทางเจ้าเสด็จก็ยังคงอยู่ มันคือหน้าที่ของประวัติศาสตร์ที่จารึกลงในผืนทราย ในรอยเท้าคนเดินทางรุ่นแล้วรุ่นเล่า และจะไม่มีวันจบสิ้น ตราบใดที่เรายังระลึกถึงตัวตนของเราเอง บนเส้นทางเจ้าเสด็จ เส้นทางของผู้จากไป และผู้ที่รอวันกลับมา